สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันปริชาติบุญมานะคะ
ผมก๊อฟครับวัจนะเดช กาญจนกุญชรครับ
ค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับแฟนเพจโตโยต้านะคะเพชรบุรีของเรานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับมา
วันนี้ก็ต้องสวัสดีวันศาสตร์จีนด้วยวันนี้มีใครไหว้บ้างเอ่ย
วันศาสตร์จีนครับบรรยากาศ เราวันไหว้เนาะพี่โรจน์เนาะเราก็ผมว่าทุกคนน่าจะไหว้กันเสร็จหมดแล้วเนาะเวลานี้
ใช่ ก็เมื่อเช้ามาถึงโชว์รูมก็ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เมื่อกี้เพิ่งจะจุดประทัดกันไปปองแป้งปองแป้งเสียงดังเชียว
ใช่ค่ะ เอ๊ะรู้สึกว่าประทัดนี่เขาบอกว่าอ่าเมื่อกี้คุณแม่บ้านเอามาให้ดูรู้สึกว่าเลขอะไรคะหกหกแปด <laughs> อันนี้ไม่ได้ใบหวยนะแค่มองเฉยๆ
ตายแล้วมาเป็นเลขแล้วเพิ่งจะออกไปเมื่อวานครับพี่ เหลืออีกหลายวันเลย
<laughs> ช้ำช้ำค่ะ เลขเมื่อวานช้ำค่ะ
<laughs> ครับ
แต่ก็มีคนถูกเนาะ
อ่าเป็นเลขที่แปลกเนอะพี่เนาะ
ใช่ แปลกแปลกเอออ่ะเรามาคุยเรื่องของเราดีกว่าคุณก๊อฟใช่
<laughs> อ่ะ มาเข้าเรื่องเราครับใช่ครับ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เรามีจุดเด่นของรถรุ่นหนึ่งมาบอกกัน
อ่า นั่นก็คือเจ้าเอท
ตัวเอทีฟใช่ครับ
ี ฟ
เป็นรถที่
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะคะ
แค่เห็นตรงนี้ผมก็ว่าทุกคนก็ต้องสะกดสายตาหลาย ๆท่านแล้วแหละ
โอ้ดิฉันก็แอบปิ๊งปังเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับ
ลงตัวที่สุดแล้วค่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลย
สุดยอดแล้วของ Yaris และ เอทีฟ ครับตอนนี้นะครับ
ค่ะแต่ต่อตัวที่เรามาโชว์อยู่ก็คือเอ
เป็นเอทีฟใช่ครับ
ทีใช่ค่ะเอ ที รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปเลยใช่ไหมคะ
เป็นรุ่นท็อปสุดครับ รุ่นท็อปสุดเลย
ใช่ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะคุณก๊อฟ
ซึ่ง ต้องเรียนก่อนว่าราคาเนี่ยเบาๆ
เบาๆค่ะ
ในรุ่นท็อปนะครับแต่เบาๆ
ค่ะ
แล้วก็ออปชันหรือฟังก์ชันเขาก็หูยอัดมาให้เต็มคันเลย
ค่ะ
ในราคาแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน
ค่ะ
บาทครับ
โอ้โห หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนะคะ
ใช่ครับ
กับนี่รุ่นท็อปแล้ว
รุ่นท็อปสุดครับ รุ่นท็อปสุด
ค่ะถ้าเริ่มต้นก็แค่ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง แต่วันนี้เราเอาตัวท็อปมาโชว์เป็นไฮไลท์
ตัวท็อปสุดมาโชว์
หรือที่เรียกกันว่าตัว Sport Premium นั่นเองใช่ค่ะ
สปอร์ตพรีเมียมใช่ครับ ตอนนี้ถ้าถ้าสังเกตครับ โตโยต้าใช้คำว่าพรีเมียมมันมีดีอะไรครับพี่รถ
ค่ะ ก็พรีเมียมก็อย่าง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 ดิฉันไปที่ไหนเนี่ยคือแบบเหมือนกับว่าลูกค้า วี ไอ พี แบบพรีเมียมก็คือโอ้โห
อืม
มันสุดอ่ะมัน
ใช่ครับ คือโตโยต้าอยากจะบอกแค่ว่าเขาคือที่สุดแล้วของรถรุ่นนี้แค่นั้นเองครับ
ใช่ ถ้าใช้คำว่าพรีเมียมนี่คือมันสุดกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วอะค่ะต้องใช้คำนี้
มันสุดแล้วใช่ครับ แล้วก็พอเห็นเนี่ย
ค่ะ
ผมเองนะครับ ผมก็รักเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
เห็นก็ปุ๊บรักทันที
คุณก็มีเซลล์ดูแลเป็นการส่วนตัวไหมคะ <laughs> ถ้าไม่มีเดี๋ยวดิฉันขออาสานะคะ
<laughs> แล้วก็ราคาโหถือว่า
ใช่ค่ะคือฟังราคาบอกว่าราคา
เป็นเจ้าของจับต้องได้ง่ายครับ
หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน สำหรับตัวท็อปอ่า
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าใส่ออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ มาต้องบอกว่าครบสูบเลยเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันวันนี้
ครบครัน ใช่ครับ
ต้องบอกว่าที่ทำไมเราต้องมานำเสนอไฮไลท์ในวันนี้มาไลฟ์สดกันเพราะว่าโตโยต้าเพชรบุรีทั้งสองสาขาเลยนะคะ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานใหญ่หัวสะพาน
ใช่ครับ
หรือชะอำบ่อแขมที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราจะเปิดการทดลองขับกับกิจกรรมทดลองขับเอทีฟ
ใช่ครับ หรือ test drive ครับ
และก็ยาริสวันที่สี่
ใช่
วันที่ห้า วันที่หก กันยานี้เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าท่านใดสนใจอยากสัมผัสตัวจริง
ใช่ครับ
เข้ามาได้เลยค่ะ สามารถโทรนัดหมายกับบริษัทได้ หรือถ้าท่านมีเซลล์คนไหน
ใช่ครับ
contact ไว้แล้วก็นัดหมายได้เลยนะคะ
อีกสองวันเอง
ใช่เรามีของที่ระลึกเลย
เห็นพี่รถบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อะไรเล็กๆน้อยๆให้ด้วย
โอ้ยไม่น้อยเลยละค่ะ ขอให้มาค่ะดิฉันไม่มีเซอร์ไพรส์เล็กๆค่ะ
<laughs> ครับผม
แต่ดิฉันไม่ยอมบอกขอให้มา
ไม่บอกครับ อุบไว้ก่อนวันที่สี่
ใช่
ห้า หก
รับรองว่าไม่เคยมีใครกลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ อาจจะมีถุงมือกลับไปด้วย
ไม่ใช่ค่ะคุณก๊อฟค่ะอ่ะต้องบอกว่าทำไมวันนี้เราถึงต้องนำเจ้าเอชีฟมามาเปิดตัวเพื่อให้เป็นไฮไลท์ของวันนี้สำหรับแฟนเพจโตโยต้าเขามีดีมากมายเลยค่ะคุณก๊อฟ
<laughs> ครับ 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 ใช่ครับ
อ่าอย่างตัวที่โชว์อยู่นี้เป็นรุ่นท็อปนะคะเครื่องยนต์เป็นยังไงคะคุณก๊อฟ
รุ่นท็อปครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ครับ เป็นเครื่องยนต์ อีโคคาร์
ค่ะ
ซึ่งได้ละได้ความประหยัดมากๆประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตรนะครับพี่รถ
อืม
รวมทั้งกำลังเขาก็เหลือเฟือครับ
ค่ะ
เก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตร ถือว่าเป็นเครื่องที่แบบมีความสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงตัวมากครับ ในตัวนี้
เท่าที่เท่าที่ดิฉันขับดูนะคะ ก็คือรู้สึกได้ว่าถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะแต่รู้สึกว่าอ่า
ครับ ครับ
กำลังเหลือเฟือแล้วพวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเขาเรียกอะไรมีน้ำหนักมาก
ใช่
รู้สึกว่ามันไม่ใช่รถเล็กๆ หรืออีโคคาร์
ใช่ครับ
เหมือนที่เราคิดเลยอะค่ะ ปกติทุกคนมองอีโคคาร์คืออะไรที่มันเป็นเล็กๆเบาๆ แต่อันนี้ต้องบอกว่า มันหนักแน่นนะคะ รู้สึกว่าขับบนท้องถนนแล้วเนี่ย
แรงบิด
ต้องตอบว่ามันให้การทรงตัวอย่างดีเยี่ยม
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญ
คือเขาวิ่งเขาวิ่งไปเกินร้อยเร็วมากนะพี่รถ แป๊บเดียวเกินร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
อัตราเร่งดีมากครับ
ดิฉันเนี่ยเท้าผีเลยค่ะ กดแป๊บเดียวนะคะร้อยยี่ร้อยสี่ดิฉันซัดตลอดนะคะ
<laughs> ใช่ครับ คือต้องบอกว่า อีโคคาร์ทุกวันนี้ไม่ใช่ อีโคคาร์อีกต่อไปแล้วครับ
ไม่ใช่ค่ะตอบได้เลย
เพราะว่ากำลังเนี่ยวิ่งกันร้อยสี่ร้อยห้าแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้ที่เราบอกว่าเราเอามาเป็นไฮไลท์วันนี้เพราะว่าเป็นรุ่นท็อป แต่จริงๆ รุ่นเริ่มต้นอย่างที่ดิฉันเรียนไปตั้งแต่ต้นแล้ว
ใช่ครับ
ราคาเบาๆค่ะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันเท่านั้นเองเดี๋ยวลูกค้าจะคิดว่าเอ๊ะทำไมราคาเป็นถึงหกแสนอะไรเงี้ยค่ะ
ถูกต้องครับ ใช่ คือจริงๆมันก็ยังคงความราคาของรถอีโคคาร์อยู่นั่นแหละครับ
ใช่ ตัวเริ่มต้นมีใช่
แต่เราก็ไปใส่อะไรที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้ามากขึ้น
ใช่
อย่างเช่นความประหยัด
ใช่ค่ะ
นะครับ กำลังที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ออปชันที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ
ใช่ เพราะเดี๋ยวนี้มีรถหนึ่งคันเนี่ยต้องบอกว่าอย่างตัวดิฉันเองอะใช้รถมากกว่าบางครั้ง
ครับ
นอนอยู่ที่บ้านอีกนะเพราะว่ารถหนึ่งคันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราต้องดูถึงความปลอดภัยความคุ้มค่าว่าในรถที่ที่หนึ่งคันเนี่ยให้อะไรกับผู้ใช้หรือผู้ซื้อบ้าง
ครับพี่รถ ใช่ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อไปหนึ่งคันหาช่อง ยู เอส บี ตรงไหนยังไม่เจอเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันไม่เหมาะกับการใช้
ใช่ถูกต้องครับ โอ้ยพอ พอพี่โรสพูดถึง
ชีวิตประจำวันนะคะ
ยูเอสบี เนี่ย
ค่ะ
ก็ตอบโจทย์อีกคันนี้เพราะว่ารองรับการเชื่อมต่อแบบ
ใช่ ค่ะ
สุดๆเลยนะ รองรับ CarPlay
Apple CarPlay มีแล้วเหรอคะโอ้โห
มีแล้วครับ รองรับ CarPlay แล้ว
Apple CarPlay
หน้าจอระบบสัมผัสรองรับ CarPlay นะครับ
ดิฉันชอบมาก ปกติ Apple CarPlay จะอยู่ในรถหรูๆ ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
ทุกวันนี้มาอยู่ในรถ Eco Car นะครับ
ง่ายมาก
แล้วก็การใช้งานที่แบบมีความเสถียรมากครับ
ใช่ค่ะ ก็คือคุณมีโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น Android หรือเป็นอ่า Apple ก็
iPhone ก็ ก็เชื่อมต่อได้หมด
เชื่อมต่อได้เลยง่ายๆก็อะไรที่อยู่บนมือถือของคุณก็สามารถไปแสดงบนหน้าจอได้เลยถูกต้องไหมคะ
ต้องเรียกว่าไร้ขีดจำกัดครับพี่รถ ถูกต้องครับใช่ครับ
โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ อันนี้แหละค่ะ ที่ดิฉันชอบหนึ่งจุดเลย
ถูกต้องครับ
ใช่
พร้อมทั้งลำโพงอีกหก
ลำโพงเป็นไงคะ
หกตำแหน่ง
หกตำแหน่ง รถเก๋งเล็กๆอย่างนี้มีลำโพงหกตำแหน่งเลยเหรอคะ
ก็คือ คันคันเล็กๆอย่างนี้ครับ เข้าไปข้างในคิดว่าเฮ้ยมันเล็กครับ มันกว้างนะครับพี่โรส
อ่างั้นเดี๋ยว
พร้อมทั้งลำโพงก็ก็คืออีก
เดี๋ยวคุณก๊อฟต้องพาดิฉันไปชมนะคะค่ะ
ได้ครับ
แล้ว ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเราไปดูรถกันไหมเพราะว่าเรานั่งคุยเราเริ่มเบื่อแล้วเราเริ่มอยากเห็นของจริงละ
อยากชมแล้ว อยากชมแล้ว <laughs> ไปครับ
งั้นเราเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ด้านหน้าเลยใช่ครับ ได้ครับ
เชิญแฟนเพจตามมาเลยค่ะ
จริงๆแล้วจุดเด่นเขาก็คือ
อันนี้บอกหวยหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
<laughs>
<laughs> อ่าเริ่มเลยค่ะคุณก๊อฟ
จริงๆแล้วจุดเด่นของเขาก็คือเนี่ยครับการดีไซน์
ค่ะ
ด้านหน้า
ค่ะ
รถ อีโคคาร์ทุกวันนี้ครับที่เราใช้คำว่าสปอร์ตเพราะว่าเราดีไซน์ให้มันมีความสปอร์ตื
ค่ะ อ ม
นะครับสปอร์ตแบบไหนก็คือทุกวันนี้รถในอีโคคาร์เนี่ยเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นครับพี่โรส
โอ้ยท่านบอกกับดิฉันสิคะถ้าอย่างนั้น
ถูกต้องครับ วัยรุ่นอย่างพี่โรสครับ
ค่ะเพราะว่าดิฉันยังรุ่นอยู่แต่รุ่นไหนไม่รู้
Gen X
<laughs> อย่าอย่าบอกเจนนะคะอายเขา
ครับผม
โอ้ยเพิ่งยี่สิบห้านะคะเนี่ย
นะครับ ในส่วนของการดีไซน์ครับกระจังหน้า
ค่ะ
ไฟหน้ากันชนหน้าพวกนี้ครับดีไซน์ให้มีความสปอร์ต
ดิฉันว่าสวยกว่าเดิม
สวยกว่าเดิมครับสวยกว่าเดิมลงตัวกว่าเดิม
ใช่ค่ะ โดโดโดยเฉพาะตำแหน่งเนี้ยดิฉันชอบ
ครับ
สวยกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ที่มีตำแหน่งนี้เพราะเพราะในส่วนของด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัว
ใช่
พี ซี เอส ด้วย
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลย
ครับผม เดี๋ยวค่อยมาเฉลยครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าที่ตอนนี้เราใส่เป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับเป็น
ค่ะ
แอล อี ดี แบบ Light Guiding
อ๋อ
รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยครับพี่รถ
โอ้ยไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี
เป็น แอล อี ดี ครับ
ตายละ
ต้องเรียนว่ามองได้อย่างชัดเจนเห็นได้อย่างชัดเจนแน่นอน
ค่ะ หรูหรามากค่ะหรูหราจริงๆ
ครับผม
ตายแล้วไฟตัดหมอกเดี๋ยวนี้มี
ดีไซน์
แอล อี ดี แล้ว
Eco Car ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ครับตอนนี้
โอ้โหสุดอย่างนี้นี่เองถึงได้เป็นสปอร์ตพรีเมียม
ใช่ครับ ต้องเรียนว่าแอล อี ดี มันมีมันมีความสะดวกตรงที่ว่าเราเราเวลาเข้าสู่หรือว่าเปลี่ยนหลอดหลอดขาดเนี่ยมันราคาไม่แพงมันถูก
ค่ะ
แล้วก็ให้แสงสว่างได้ดีครับ
อ๋อ
ระยะการใช้งานก็ยาวนาน
อืม ดิฉันชอบมากอะไรที่เป็น แอล อี ดี มันจะสวยงาม
ใช่ครับ ไฟจะเป็นสี
แล้วที่สำคัญหรูหราเหมาะสมมาก
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เอ่อเมื่อกี้ตกจุดหนึ่งไปที่ว่าตัวกระจังหน้าป่ะครับพี่รถ
ใช่ค่ะ
มันมีตัวชุดแต่งมาด้วยเห็นไหม
เอ้ยใช่ทำไมมันถึงมีแล็บดำๆอ๋อ
อ่า ดำๆเนี่ย มันตอนเนี้ย
เขาเรียกชุดแต่งชุดนี้ว่า
ตัวแต่งแบบตัว Shadow
Shadow เป็นของโตโยต้าเลยใช่ไหมคะติดตั้งมาเสร็จสรรพเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับเรามีการออกแบบมาให้ใช่แล้วครับ บวกราคาไม่แพงครับ
ราคาทั้งชุด
หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
<laughs> ได้ชุดแต่งแบบนี้
แล้วหนึ่งหมื่นสี่ร้อยบาทเนี่ยรวมกับยอดจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ใช่ครับ ไปผ่อนให้กับแฟนผ่อนเพิ่มขึ้นแค่วันละ
และ วันละเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ต่อวัน
ต่อเดือนประทานโทษครับ
อ๋อ
ต่อเดือน
ผ่อนเพิ่มแค่เดือนละร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทได้ชุดแต่ง Shadow ไปด้วยครับ
โอ้ยดิฉันเอาด้วยเลยค่ะ
อ้าวพี่โรจน์จะจองเลยครับ
อ๋อดิฉันตัดสินใจแล้วค่ะตอนนี้
<laughs> นี่ผมยังไปไม่ถึงไหนเลยพี่โรจน์จองแล้ว
อ๋อโอ้ยดิฉันหลงรักง่ายค่ะ
<laughs> ครับผม ล้อแม็กยังเป็นลาย two-tone เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ให้ความสวยงาม
อืม ก็สวยดีนะคะ
ก็อย่างที่บอกครับเขาเป็นการดีไซน์ให้มีความสปอร์ตครับพี่โรจน์ก็จะเป็นล้อแม็กลาย two-tone แบบนี้
อุ้ยดำเงาเลยนะคะ ต้องบอกว่าดำเงา
ใช่แล้วครับ
ตัดกับสีโครเมียมเนาะ
ถูกต้อง ใช่ครับ มันมีความตัดกัน
สวยงามค่ะ ต้องบอกว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยได้เลยนะคะใช้ชุดนี้ก็ดูดูหรูหรา
ใช่ครับ ใช้ชุดนี้ได้เลย ถูกต้องครับ
ค่ะ
กระจกมองข้างก็ตัดดำ
อ๋อ ตัดดำ
ตัดดำให้คุณลูกค้าพร้อมทั้งไฟเลี้ยว
ไม่ได้ดำไม่ได้ดำเงาเงาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวกระจกที่เป็นสีดำแบบ
อ๋อ อุ้ยดำเงาแต่พอดีไฟมันสะท้อน
เราจะไม่เห็นว่ามันเงามากครับ
ใช่จะไม่เห็นชัดถ้าในกล้อง
ครับผม
ค่ะ
อ่า ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาก็ให้ความสปอร์ตนั่นแหละ
สวยค่ะดิฉันชอบ
ครับผม
อุ้ยข้างในเบาะหนังนะคะเนี่ย
วันนั้นครับ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้าด้านใน
ห้ามเข้านี่มันมีอะไรแน่นอนเลย
อย่าเพิ่งเข้าครับ ด้านหลังครับ ด้านหลัง
ต้องพาไป
เรายังมาไม่เห็น
ไม่ให้เข้าด้านใน
เรายังมาไม่เห็นตัวชุดแต่งด้านหลังเลย
อ๋อชุดแต่งยังมีอีกด้านหลังนี่นี่นี่ชุดหนึ่งถูกไหม
อ่า ใช่ครับใช่
อู้ดิฉันชอบมากเลยค่ะคุณก๊อฟ
อุ๊ย มีกล้องโผล่มาด้วย เห็นไหมครับ ตรงมีกล้องมามาพร้อมกล้องถอยหลังด้วย
อุ้ยนี่มี มีกล้องถอยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีกล้องบันทึกหน้ามีกล้องบันทึกหลัง
มีกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลัง กล้องมองภาพด้านขณะถอยด้านหลัง
อันนี้มาจากจากตัวรถเลยโอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะ
มาจากโรงงานครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลย แล้วก็
โห กว้างขวางมาก
อยากให้ดูครับว่า
ฉันเข้าไปนอนได้ไหมคะเนี่ย
เอทีฟนะครับ เอทีฟ กว้างขนาดนี้ครับ
โอ้โห กว้างมากค่ะ
ครับ
แต่ว่ากล้องจะเห็นไหม เพราะว่ามันเป็นพื้นดำ
ใช่ มันจะมองดู
อ่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่ ยาวถึงนี่โอ้โห
ครับ
นี่
พี่โรถหายไปครึ่งตัวแล้วครับนี่
สุด สุดมือเอื้อมค่ะ หายไปแล้วครึ่งตัวค่ะ
<laughs>
เห็นไหมคะ สุดมือเอื้อม
อ่า ต้องบอกว่าพี่โรถห้าคนเข้าไปอยู่ได้หมดเลยครับ
อันดิฉันแอบกิ๊กไว้ห้าคนนี่ก็สบายสบายใช่ไหมคะ
<laughs>
โอ้โห สวยจริงๆค่ะ
ครับ อันนี้ดีไซน์ด้านหลังก็
ใช่ค่ะลงตัว
ก็ไฟท้ายก็ให้ให้ลวดลายที่เป็นลายสปอร์ตนะครับ เป็นไฟแอลอี
เสาอากาศก็เป็นแบบ
ดี ด้วย
shark fin
ครับ ในรุ่นตัวพรีเมียมตัวนี้จะเป็นเสาอากาศแบบ shark fin ครับ
อืม shark fin
ใช่ครับ
ต้องบอกว่า
ให้ความสปอร์ต
sport premium จริงๆค่ะดิฉันดูแล้วตรงคอนเซปต์นะคะ
ใช่ครับให้ความสปอร์ตเลย
sport premium เหมาะมากคำนี้
ใช่ครับ อ่ะ ผมให้โฉบด้านใน ด้านในของเบาะนั่งด้านหลังนะครับ พี่โรถ
อุ้ยมีมีผ้ายางที่เป็นรุ่นของเขาด้วยเหรอคะอ่าเนี่ยผ้า
พี่โรถลองขึ้นไปนั่งดูผมอยากให้รู้ว่ามันกว้างมากครับ ผ้าอ่าตัวผ้ายางเป็นแบบนี้ครับ
ตัวผ้ายางเป็นเฉพาะรุ่นของเขาด้วย
เป็นลายสปอร์ตมาเลย
อุ้ย พรีเมียมจริงๆค่ะอ๋อนี่ไงคะคุณก๊อฟลำโพงหูอยู่ด้านหลัง
พรีเมียมจริงๆครับลำโพงหกตำแหน่งครับพี่
โอ้เสียงนี่ต้องบอกว่ากระหึ่มแทบจะไม่ต้องมาตกแต่งข้างนอกเลยลงตัวที่สุด
กระหึ่มแน่ๆครับผม ใช่แล้วครับ คือจริงๆต้องเรียนว่าสมัยก่อนเนี่ยรถได้มีการไปตกแต่งลำโพงลำโพงเปลืองเงินครับทุกวันนี้เราทำให้เสร็จสรรพ
ค่ะ สรุปว่าซื้อซื้อรุ่นนี้ไปดิฉันไม่ต้องมาแต่งอะไรเลย
ไม่ต้องไปแต่งกันแล้วครับ
ใช่ใช้ได้เลย
กระหึ่มเลยใช่ครับ
โอ้ดีมากแล้วทุกอย่างมาจากโตโยต้า
ถูกต้องเห็นเล็กๆแบบนี้เป็นไงครับกว้างไหมพี่รถเชิญครับเชิญนั่งเลย
ดิฉันขึ้นนั่งได้ไหมคะขึ้นนั่ง
เห็นเล็กๆแบบนี้เป็นไงครับพอนั่งแล้ว
ไม่เล็กนะคะโหหลังคาเหลือ
นี่นี่ได้อีกเข่าหนึ่งครับเข้าเข้าไปถึงเบาะเนี่ย
นี่นี่ ปกติดิฉันก็ไม่ใช่ผู้หญิงเตี้ยนะคะแต่ของดิฉันเหลือเยอะมาก
<laughs> เหลือเยอะมากเดี๋ยวผมลองเลื่อนเบาะมาด้านหลังให้สุดครับ
อ่ะลองเลื่อนเบาะมาลองเลื่อนอ่ะลองเลื่อนเบาะมาให้สุดค่ะ อุ้ยนี่สุดแล้วนะคะเบาะหน้าเลื่อนสุดแล้วค่ะ
สุดแล้วครับ ยังเหลือ
เหลือได้เป็นแบบ โหช่วงนิ้วเลยอะค่ะช่วงมือ
คือเราเราต้องเรียนว่าเรานั่งเนี่ยไม่อึดอัดแน่นอนครับ
ใช่ค่ะไม่อึดอัด
ไม่ว่าด้านหน้าเขาจะเลื่อนเบาะมาสุดเนี่ย
อันนี้อันนี้ต่อให้ดิฉันเลื่อนตัวเองแบบนี้นะคะแล้วก็นอนไปแล้วหลับไปแล้ว
หลับสบาย
โอ้สบายมากค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วข้างหลังนี่นั่งได้ถึงสี่คนสามคนสบายเลยค่ะ
นั่งได้โอ้ยสี่ สี่คนสบายครับ
ใช่ เอ้ยคุณก๊อฟ มีที่
อ่า
เสียบ ยู เอสบี ด้านหลังด้วย
ราคาหกเจ็ดสี่เห็นไหมครับว่าเรามีการที่เสียบตัว
ไฮโซ
ยู เอส บี ชาร์จแบตได้ด้านหลังครับพี่โน้ต
สองตำแหน่งเลยอะ
สองตำแหน่งสำหรับสองท่านที่นั่งด้านหลังใช่ครับ
ต้องแย่งกันเลยค่ะซ้าย โอ้ลงตัวจริงๆค่ะ
ครับผม
เริ่มหลงรักแล้วค่ะ
อ่าเวลาเรา ขึ้นไปบนรถสมัยก่อนพี่โน้ต อุ๊ยโหอยากชาร์จแบตจังเลยสายก็อยู่ข้างหน้าจะชาร์จไปเล่นไปก็ไม่ได้
ใช่ ใช่ดิฉันเคยชาร์จข้างหน้าแล้วก็ไปนั่งตรงกลางแล้วก็เอื้อมอย่างเงี้ยพอรถเบรกทีหนึ่งดิฉันก็ท่านี่เลยค่ะ
ใช่มันจะเมื่อย <laughs> ต่อไปนี้เราก็นั่งกันสบายๆอยู่ด้านหลังชาร์จแบตไปด้วยครับ
สบาย พรีเมียมจริงๆ
สุดยอดใช่ไหมครับ
ลูกค้าถามว่าเบาะไฟฟ้าไหม
เบาะนั่งเป็นไฟฟ้าไหมเบาะนั่งยังไม่เป็นไฟฟ้าค่ะยังเป็นแมนนวลปกติค่ะ
ครับเนื่องจากว่าเขาก็ยังคงเป็นอีโคคาร์อยู่ครับก็ยังคงเป็นเบาะนั่งที่แบบปกติอยู่ครับ
แต่ก็มีข้อดีนะคะเพราะว่าเรา ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันจะช้านิดนึงเวลาเราปรับเพราะมันต้องรอจังหวะแต่ถ้าเป็นนวลเนี่ยมันดึงปุ๊บปรืดได้เลยค่ะตามตามจังหวะของเรา
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ แล้วก็ในเรื่องของการซ่อมบำรุงเนาะ เบาะแมนนวลเราก็ไม่มีไม่ต้องมาซ่อมบำรุงครับเบาะไฟฟ้าอาจจะมีการเสียได้ครับ
เนี่ยค่ะเบาะยังเป็นแมนนวลปกติอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะอ่ะงั้นเรามากันต่อเลยค่ะคุณก๊อฟ
อ่าพี่โรถเป็นคนใช้พี่โรถลองขึ้นนั่งดูครับผู้ขับ
นี่แหละดิฉันรอคำนี้แหละค่ะ
ครับผม
หูยคุณก๊อฟ เบาะมานั่งสบายมากเลยอะ
อันนี้เลื่อนไปด้านหลังสุดนะครับ
อันนี้หลังสุดเท้าเท้าดิฉันยังไม่แตะถึงคันเร่งเลยค่ะอันนี้เบาะเลื่อนไปหลังสุดอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนไปด้านหน้านะคะ
พี่โรถลอง พี่โรถพี่โรถลองเลื่อนมาด้านหน้าครับลองเลื่อนมาให้กระชับกับ กับ ครับผม
อ่ะ เอาตำแหน่งของดิฉัน
อ่า ครับ
อ่ะโอเคได้
เข่าก็ยังไม่ติด
ไม่ติดค่ะเหลือเฟือเลยค่ะ
ก็ยังขับสบายอยู่ครับ
ใช่ โอเค เดี๋ยวรอกล้องแป๊บ
เดี๋ยวขออนุญาตผมขออนุญาตเลื่อนไปให้สุด ผมจะได้นั่งสบาย
ได้ค่ะ
<laughs>
เบาะหนังมีกี่รุ่นครับ
เบาะหนังจะมีทั้งหมด สองเกรดรุ่นครับ เป็นรุ่นอ่ารุ่นสปอร์ตแล้วก็รุ่นท็อปที่เป็น
Sport Premium
Sport Premium ครับ
ค่ะ ตัวนี้ Sport Premium
ใช่แล้วครับอ่าอันนี้ต้องเรียนก่อนว่าจุดเด่นที่เราเข้ามาในรถเลยพี่รถเห็นก็คือตัวนี้
อ๋อ ที่ดิฉันถามหน้าจอ
ตัวหน้าจอครับ ใช่ อันนี้หน้าจอเป็นระบบสัมผัสครับ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว
อุ้ยมีช่อง ยู เอส บี อีกหนึ่งช่อง
มีช่องยู เอส บี สามารถชาร์จแบตได้อีกหนึ่งช่องครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีที่ที่ที่เสียบที่จุดบุหรี่เนาะ แต่ส่วนใหญ่อ่าลูกค้าอาจจะเป็น
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ใช้ละใช้เป็น
เป็น
เติมลมฉุกเฉิ
ยู ใช่ครับเติม
นเออเติมลมแล้วก็อ่าชุดปรับน้ำยางฉุกเฉินในการใช้
เพราะว่าเพราะว่าในตัวรถเราเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นชุดปะยางฉุกเฉินเนาะเราต้องมาเสียบกับตรงนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม โอเค
นะครับ
อันนี้หน้าจอเท่าไหร่นะคะหก
หน้าจอ หกจุดเจ็ดครับพี่รถ
หกจุดเจ็ดก็ใหญ่นะอืม
ใหญ่นะ ดูหนังฟังเพลง
ใหญ่นะ อันนี้ดิฉันเป็นคนนิ้วยาวนะคะโอ้โหก็ใหญ่อยู่นะ
อืม ใช่ครับ
อืม
แล้วก็จริงๆต้องเรียนว่าการทำงานของหน้าจอเขาเสถียรมากนะครับพี่รถ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเหมือนสมัยก่อนที่กดติดแล้วกว่าจะเปลี่ยน
อ๋อ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้กดเปลี่ยนเลย
โอ้ดีจังเลย
แล้วก็เวลาเลื่อนครับ เลื่อนก็เลื่อนตามนิ้วเลย
เสียดายนะ เดี๋ยวถ้ามีมีเวลาเหลือ
ใช่ครับ
อาจจะได้ลองนะคะ
ถูกต้องครับ
อ่ะ แล้วก็ดิฉันสังเกตได้เลยนะก็คือเอ่อพวงมาลัยมีปุ่มฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย
ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วก็ดิฉันเห็นด้านนี้ด้วย เหมือนกับว่าอ่าระบบเนี่ยมีการเพิ่มเติมมาหลายตัวมาก
ได้
ระบบความปลอดภัยเนี่ยเท่าที่อ่าตัวเดิมเท่าที่ดิฉันจำได้คือ เอ บี เอส อี บี ดีบี
อืม
เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ดี เอ ซี เอ้ยโทษที เอช เอ ซี
อันนี้ อันนี้ อันนี้พี่รถท่องอะไรอยู่ปะครับ
มันมันมันคือระบบ
<laughs> ครับ
มันยังมีอยู่เดิม
ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นระบบเสริมความปลอดภัย
มันยังมีอยู่ให้เหมือนเดิม
มีอยู่เหมือนเดิมทั้งหมดครับ
แล้วเพิ่มเติม
เพิ่มมาในส่วนของตัว ที เอส เอส หรือว่าตัว Toyota Safety Sense ครับ
อืม ใส่เพิ่มมาอีก
แต่ว่าในตัว Eco Car ต้องเรียนว่าจะมีอยู่ สอง องค์ประกอบในส่วนของตัว Toyota Safety Sense ครับ
ค่ะ
ก็คือตัวแรก
ค่ะ ค่ะ
Pre-Collision System หรือว่าระบบเตือนก่อนการชนพร้อมทั้งเบรกให้อัตโนมัตินะครับ
ค่ะ อ๋อพีซีเอส อ๋อ ที่เราเรียกกันว่า พี ซี เอส
ใช่ ถูกต้องครับ
ก็ถ้าเกิดว่าไม่อ่าเงื่อนไขของเขาก็คือถ้ามีจังหวะรถอยู่ด้านหน้า
อย่างนี้ครับการทำงานของเขาก็คือทำงาน สาม ระดับดีกว่าครับ
ค่ะ
ระดับแรกเตือนพร้อมส่งสัญญาณว่าอาจเกิดการชน
ค่ะ
ระดับที่สอง
อืม
เสริมแรงเบรกรอ ระดับที่สาม
อ๋อ
ก็เบรกให้ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็อ่าช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้ตัวดิฉันมากขึ้น เหมือนกับว่าสมมติถ้าดิฉันจะต้องชนคันหน้า
ถูกต้องครับ มันจะ
อ่าอาจจะ save อ่า
มันจะลดความเร็วให้ใช่ครับ
save ในเรื่องของความเร็วลงทำให้ชนอาจจะเล็กน้อย
มันก็จะ save ถูกต้องครับ คือต้องเรียนว่าความเร็วของของการขับขี่เนี่ยในขณะชนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สำคัญมากนะครับ
ค่ะ
สมมติว่าชนที่ระดับความเร็ว หนึ่งร้อย
ค่ะก็จะรุนแรงอืม
กับพี่รถ ชนที่ระดับความเร็วเหลืออาจจะ หกสิบ
อ
มันก็ save เราไปได้เยอะครับ
ืม ก็ดีมากๆนะคะแล้วอีก
ใช่ครับ เพราะว่าระบบเขาเบรกให้
อีกระบบหนึ่ง
อีกระบบหนึ่งก็คือในส่วนของตัว อ่าป้องกันรถหลุดออกนอกเลนหรือว่า
ค่ะ
ที่เราเรียกกันแอล
แอลดี เอ
ดี เอ Lane Departure Alert
แอล ดี เอ ค่ะ
แต่คราวนี้เขาหักพวงมาลัยกลับเข้าเลนให้ด้วยนะครับ
อ๋อ หมายถึงว่าก็เหมือนกับรุ่นอื่นที่ดิฉันขับอยู่
ใช่ครับ
อุ้ยนี่เมื่อเช้าดิฉันขับ Fortuner Legender มาอย่าบอกว่าระบบเดียวกันเลยนะ
เดี๋ยวพี่รถ ระบบเดียวกันเลยครับ
Fortuner ล้านแปดแต่คันนี้หกแสน
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน
<laughs> ใช่ครับ ได้ระบบนี้มาด้วยครับ
คุณ คุณเอาระบบนั้นมาใส่ในรถคันนี้ด้วย
แต่ต้องต้องเรียนก่อนอย่าง Fortuner ได้ถึง
ค่ะ
สาม ระบบนะครับ
ค่ะ
แต่อันนี้ก็มาใส่ให้แค่ สอง ระบบ
ก็คือ แอล ดี เอ ดิฉันชอบมากเมื่อเช้าตอนที่ดิฉันขับอยู่
ครับ
อ่า พอดิฉันไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ เหมือนกับเพลินๆแล้วโทรศัพท์มันเข้า เหมือนกับรถเราเนี่ยเบี่ยงเลนไปหน่อยนึง
อาจจะ อืม
เฮ้ยเขาโยกพวงมาลัยกลับมาให้นิดนึงอ่ะ
เขา กลับมาให้เลนใช่ครับ
ใช่ แล้วก็อยู่ในเลนมันทำแล้วมีเสียงเตือนด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องระวังแล้วนะอะไรเงี้ย
ระบบ ใช่ครับระบบนี้ทำให้เราช่วยเราในกรณีเราเกิดอาจอาจหลับหลับในอะไรพวกนี้ครับพี่โรถ
อืม
ถามว่าเหตุการณ์พวกนี้ไม่อยากไม่มีใครอยากให้เกิด
แต่มันเหมาะกับดิฉันมากเลยดิฉันค้นพบตัวเองเพราะว่าเวลาดิฉันขับเนี่ยมันจะมีโทรศัพท์เข้าหรือมีไลน์หรือมีอะไรที่จะต้อง
ถ้าคนที่ใช้รถเยอะๆใช่ครับ
contact เพราะดิฉันใช้เวลาในการขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
พอมีระบบนี้เปิดไว้นะคะ พอรถเบี่ยงออกเลนนิดนึงทำให้รู้สึกมันเกิดเกิดอันตรายและออกนอกเลนแล้ว
ครับพี่
เขาก็จะมีเสียงเตือนแล้วก็โยกเข้ามาในเลนให้ดิฉัน
ใช่ครับ
มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย เราต้องคอยมองละเหมือนกับเป็นการเตือนนะคะ
จริงๆ จริงๆที่ผมบอกไปว่าคำว่าพรีเมียมเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเราให้ความรู้สึกลูกค้าสำคัญที่สุดครับเพราะว่าเราถึงได้ใส่ตัวระบบ
ค่ะ
Toyota Safety Sense มาให้กับลูกค้า
ค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าคนสำคัญของเราปลอดภัยมากที่สุดดีกว่าครับ
โอ้ อุ่นใจชอบมากค่ะ ก็เพิ่มเติมมาได้ดีและลงตัวสำหรับสองระบบนี้ไม่ว่าจะเป็น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พี ซี เอส หรือแอล
แล้วก็ แอลดี
ดีเอนะคะ
เอครับผม
ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็เข้ามาพูดคุยกับเราได้หรือติดต่อกับเซลล์โดยตรงได้เลยนะคะ
ใช่ครับที่เพจ ใช่ครับ
ก็ได้ทั้งสองสาขาต้องบอกอย่างนี้
ครับผม
เราจะได้อ่ามีเวลาอธิบายหรือทำให้เข้าใจกับ option หรือฟังก์ชันบางอย่างมากขึ้น
ใช่ถูกต้อง
นี่ push start มีแล้วนะคะ Smart Entry เนี่ย
Push Start มีแล้วครับ
มี
Smart Entry มีแล้วครับ
มีแล้วกุญแจก็เป็น Smart Key มีทุกอย่างค่ะ
ครับ
ต้องตอบเลย
กระจกมองข้างปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าแล้ว นี่นี่นี่ลืมลืมครับ
อ้อ
กล้องอ่า
นี่กล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกด้านหลังด้วย
บันทึกหน้าแล้วก็หลังด้วยนะครับ
โอ้โห
อืม
ไม่ใช่มีแค่กล้องถอยอย่างเดียวแล้วนะคะตอนนี้มีครบหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วพวกนี้สเปคเนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อย
มาจากโรงงาน มีการรับประกันวารันตีให้ครับ
ถุงลมนิรภัยก็เจ็ดตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะอ่าแล้วก็โครงสร้างตัวตัวถังรถก็ยังเป็น จี โอ เอ เหมือนเดิมเหมือนที่คุณลูกค้าโตโยต้าคุ้นเคยแต่ดิฉันชอบอยู่อย่างหนึ่งในตัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
Sport Premium ค่ะคุณก๊อฟนั่นก็คือระบบ Speed Auto Lock ดิฉันชอบมากเลย
อืม
เพราะปกติระบบเนี้ยถ้ารถเล็กๆเนี่ยเวลาเรา
ไม่ค่อยมีหรอกครับไม่ค่อยเคยเห็นหรอก
ดิฉันใช่ แล้วดิฉันชอบเพลินอ่ะเวลาดิฉันขับรถดิฉันจะไม่ล็อกรถ แต่ถ้ามีระบบนี้เวลารถอ่าเคลื่อนที่ไปได้ระยะที่อ่าสมควร
ครับ
รถเขาก็จะล็อกเอง
ใช่
พอล็อกเองเนี่ยมันช่วยให้เราไม่เผลอเลยเวลาเราไปเราไปจอดติดไฟแดงใครก็เปิดประตูขึ้นรถเราไม่ได้
ถูกต้องครับใช่ สมมติสมมติว่าคุณพ่อดีกว่า ซื้อรถให้ลูกสาวใช้
ใช่ ใช่
ผมว่าระบบนี้มีประโยชน์กับกับลูกสาวมากครับ เพราะว่าอย่างบางทีขับรถออกต่างจังหวัดกัน
ค่ะ
เปรียวๆพื้นที่อาจจะเป็นถนนไม่ค่อยดีต้องใช้ความเร็วต่ำๆคนอาจจะวิ่งมาเปิดประตูรถเราได้
ใช่ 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 ใช่แค่เราจอดรถติดไฟแดงเนี่ยคนเปิดประตูรอตอนไหนเราไม่รู้ดิฉันเคยแกล้งเพื่อนนะคะ
ใช่ครับถูกต้อง
เมื่อก่อนนางใช้รถเล็กแบบนี้แหละแล้วเขาไม่ไม่ได้ล็อกรถ
ครับ ครับ
อ่าดิฉันขับตามท้ายมาดิฉันเดินไปเปิดประตูรถเขาเขายังตกใจมากเลยอ่ะ
<laughs> ตกใจนะครับใครมาเปิดประตูรถเราเนี่ยตกใจนะ
อ่า ใช่คือแกล้งเขาเป็นคนชอบแกล้งแต่ตอนนี้นะคะถ้าใช้รุ่นนี้มีระบบ
ครับ
Speed Auto Lock
ครับเปิดยังไงก็ไม่เปิดไม่ออกครับ
มั่นใจได้ ข้างนอกเปิดไปได้แน่นอนนะคะ
<laughs> ครับผม
เพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฝากทดลองขับ
อืม
อ่า
จริงๆวันที่สี่ห้าหกนี้ อยากให้มาทดลองขับกันครับพี่รถ
ทดลองขับค่ะอยากให้มาทดลองขับอยากให้มาสัมผัสรถตัวจริงเพราะว่าในเรื่องของ ทั้งหมดที่ดิฉันและคุณก๊อฟได้สื่อสารให้กับคุณลูกค้าในแฟนเพจไปเนี่ย
ครับ
บางอย่างคุณลูกค้าอาจจะยังเข้าไม่ถึงกับตัวรถหรือสเปครถ
ใช่ครับ
ขอฝากไว้เลยค่ะว่าวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หก
จริงๆครับ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง
ถูกต้องครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาตอนเย็นก็คือเราเปิดให้คุณลูกค้าเข้ามาทดลองขับได้ทั้งสองสาขาไม่ว่าจะเป็นสาขาสำนักสำนักงานใหญ่หัวสะพานนะคะเบอร์โทรศูนย์สามสองนะคะแล้วก็
ครับ ใช่ครับ ครับ
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดเก้าเก้าเก้าดิฉันชอบสลับนะคะแล้วก็ที่
<laughs> ที่นี่ครับ
สาขาชะอำบ่อแขมจะเป็นศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสอง สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่งแปดแปดแปดค่ะ
แปดแปดแปดครับผม
อ่าได้ทั้งสองที่เลยนะคะ
คือการการได้มา test drive เราจะได้สัมผัสครับ สิ่งที่ผมพูดไปคุณลูกค้าอาจจะไม่ได้รับรู้ครับต้องมาสัมผัส
ใช่ค่ะนี่หล่อๆสวยๆอย่างนี้มีที่นี่ค่ะอันเราสองคนก็กินเวลาไปเยอะแล้ววันนี้นะคะก็ขอ
ครับผม ใช่แล้วครับ ครับผม ขอ
ลาทางแฟนเพจของเพจโตโยต้าเพชรบุรีไปก่อนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ลามาที่นี้ครับ ครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ